เปิดชีวิตใหม่เอ๋ อัจฉรา หน้าสวยขึ้นไร้เค้าโครงเดิม เอ๋ อัจฉรา นางเอกปลาบู่ทอง ในวันที่สวยจนจำตัวเองไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าสวยขึ้นชนิดที่ตัวเองยังจำตัวเองแทบไม่ได้ สำหรับอดีตนักแสดงดังอย่างเอ๋ อัจฉรา ทองเทพ หลังเจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพตนเองที่มีการแต่งหน้าแต่งตาออกมา พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณพี่วัดที่แปลงร่างให้พี่แทบจำตัวเองไม่ได้เลย พี่กลับมาแล้ว ดีใจ สวย เพิ่งจะฟื้น แต่สวยได้ ขอบคุณนะพี่ เอ๋ อัจฉรา ทองเทพ หรือชื่อใหม่ว่าเมธิการทองสมิทธิพัฒน์ ปัจจุบันอายุ 49 ปี เคยได้รับตำแหน่งรองอันดับ1มิสทีนไทยแลนด์ปี 2535 และมีผลงานละครออกมามากมาย แต่ที่เป็นที่จดจำกันก็คือ บทบาทของเอื้อยและอ้ายในละครปลาบู่ทอง ในปี 2537 สำหรับเอด้านชีวิตส่วนตัวนั้น เคยสมรสกับนายชาดาไทยเศรษฐ์ที่มัสยิดอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ และมีลูกสาวด้วยกัน1คน ชื่ออัญญิกาทองเทพ ชื่อเล่นว่าอัน ปัจจุบันเธอได้หย่ากับนายชาดา และเปลี่ยนชื่อและนามสกุล ปัจจุบันเธอประกอบงานส่วนตัวเกี่ยวกับก่อสร้างและเครื่องสำอาง หากย้อนกลับไป เธอมีช่วงชีวิตที่ยากลำบาก หลังถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ด้วยปัญหาสุขภาพ ต้องนอนบนเตียงนานถึง 42 วัน โดยโพสต์นี้เธอระบุแคปชั่นว่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วค่ะ งดเยี่ยมนะคะ โดยยังฝากถึงชาวเน็ตด้วยว่า ดูแลสุขภาพกันนะคะ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่คิดมากทานอาหารที่มีประโยชน์ ฝึกเป็นคนคิดบวกนะคะทุกคน และล่าสุดนั้นออกมาเคลียร์ให้ฟังกันชัดๆไปเลย สำหรับอดีตนักแสดงละครพื้นบ้านเอ๋ อัจฉรา ที่ล่าสุดได้เผยภาพท้องใหญ่ให้แฟนๆได้เห็น เอ๋ อัจฉราลั่นยังไม่มีสามี แต่ตอบคำถามชัดๆ สรุปท้องหรือเปล่า โดยเอ๋ อัจฉราได้เขียนแคปชั่นเพื่อเป็นการชี้แจงให้ฟังอย่างตรงไปตรงมา ไม่ปล่อยให้เป็นคำถามค้างคาใจใครว่า ทุกๆวันขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เอไม่มีสามีค่ะ พุงใหญ่ไม่ต้องถามเอแล้วนะ ในท้องว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เนื่องจากที่เป็นแบบนี้ เพราะจากการรักษา